อีกแบบหนึ่งที่เราต้องทำนะครับ จะเป็นโพลสำรวจความต้องการครับ เราก็เข้าไปที่ Create Quiz แล้วก็เลือกพิมพ์ แล้วก็เลือกหัวข้อวิชา แล้วกด Next แล้วก็ใส่รูปภาพก่อน แล้วก็เลือกภาษา แล้วก็เลือกชั้น อันนี้ เอาป.6 ด้วยกัน แล้วก็ Publish Visible to everyone นะครับ แล้วก็ Save แล้วทีนี้เรามาเลือกโพลครับ นี่ เราก็มาทำโพลสำรวจความคิดเห็นของนักเรียน แล้วก็พิมพ์ไปเลย นักเรียนชอบเรียนหุ่นยนต์แบบใดนะครับ เราก็ตอบอ่านตอบที่ 1ให้นักเรียนเลือกนะครับ ขึ้นแล้วคำตอบที่ 2เราให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ 3เราให้นักเรียนเลือกครับ ตอบที่ 4เราให้นักเรียนเลือก ก็ครบแล้วครับ ถ้าเราจะเลือกอีกข้อที่ 5 เราก็สามารถเลือก add answer นะครับ แล้วก็เลือกเวลานะครับ เราใช้เวลา 60 วินาทีหรือ 1 นาทีครับ เราเช็คดูเรียบร้อยแล้วนะครับ โพลนี้อาจจะเอาข้อเดียวก็ได้ครับ ไม่ต้องมาก แล้วก็กด save หรือใครมีหลายข้อก็สามารถที่จะใส่ได้ครับ เหมือนเดิมครับ กด save และถ้าจะเอาข้ออีกข้อใหม่นะครับ ก็นี่ครับ เลือกตรงนี้ new question เหมือนเดิมนะครับ ลองดูก็ได้ แล้วก็ตั้งคำถามใหม่ครับ เราได้คำถามแล้ว เราก็มาคำตอบครับ ในโพลนี้จะไม่มีถูกมีผิดนะครับ เพราะเป็นการเลือกดูความสำรวจความคิดเห็นนะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกเวลานะครับ แล้วกด Save แล้วกด Publish อันนี้ก็ปิดไปซะ ทีนี้เห็นไหมครับ เราจะมี 2 ข้อ เห็นไหมถ้าเกิดว่าตอบ show answer นี่ก็จะถูกหมดเลยครับนะทีนี้เราลองมา preview ดูครับ ว่าเป็นอย่างไร นี่ไอ้ pop up เราไม่เอา เอา start จะมีการถูกผิดครับ จะเป็นการสำรวจ ข้อ 1นักเรียนชอบยานยนต์แบบใด เราตอบข้อไหนเราคลิกข้อนั้นนะครับ ก็ submit นะครับ ก็จบนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ จะมีคำถามจะมีคำตอบอยู่ที่นะครับคุณครูนะฮะเพราะคุณครูสามารถเห็นคำตอบได้ว่าตอบยังไงใช้เวลายังไงนะครับ แล้วก็ปิด นี่ก็เป็นวิธีการสร้างแบบสอบถามโพลนะครับ